แหววย้ายมาอยู่ที่ไร่เราแล้วคงช่วยอะไรคุณได้เยอะ
ฉันก็โล่งใจเหมือนกันที่พี่แหววเลิกกับนายธงได้สักทีจะได้ไม่ต้องคอยใช้หนี้ไม่ต้องโดนทำร้ายด้วย พบ
ผมขอคุยกับคุณสวยหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อคืนแหววเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วละค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหาทางช่วยฉันอย่างที่คุณพูดเอาไว้จริงๆ
ก็ต้องขอบคุณแหววเหมือนกันแหละครับ ที่เขาไปตามให้ผมกลับมาดูคุณ แหววก็เป็นห่วงคุณนะครับ เขากลัวว่าเกดเนี่ย จะหาเรื่องทำอะไรคุณอีก
แล้วนี่เขากลับแล้วเหรอคะ
ครับ ผมเองก็ต้องกลับเหมือนกัน พอดีว่ามีงานด่วน ที่ต้องกลับไปจัดการ ผมก็เลยมาลาคุณสวยก่อน จริงๆผมอยากจะอยู่ที่นี่ยาวๆเลยนะครับ ผมอยากอยู่ใกล้คุณนะ
คะ
คุณสวยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ก็ อย่างที่คุณสวยรู้แหละครับ คุณสวยเหมือนลินมาก แล้วเวลาที่ผมอยู่ใกล้กับคุณ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนผมชดเชยอะไรให้กับลินเขาบ้าง
คุณเห็นฉันเป็นตัวแทนคนรักคุณเหรอ
มันก็ฟังดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะครับ การที่ผมทำอะไรให้กับคุณ ก็เหมือนทำให้ลินไปด้วย แค่ผมคิด ผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่เลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่ทำร้ายจิตใจลินเขาเด็ดขาด แต่ว่าตอนนี้มันก็ สายเกินไปแล้วล่ะครับ
แล้วถ้า ฉันยังไม่
คุณสวยว่าอะไรนะครับ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะ ฉันแค่จะบอกว่า ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้ คุณ คุณเป็นอะไร หงุดหงิดที่ต้องรอฉันเหรอ
เปล่า
เปล่าอะไร คิ้วคุณเนี่ย จะผูกกันได้อยู่แล้ว ยิ้ม ยิ้ม
ผมแค่คิดว่า คุณอยากจะกลับไปกรุงเทพกับคุณสหภพ
หน้าฉัน เหมือนอยากกลับไปกับเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เกือบเหมือน ผมเห็นคุณจับมือเขา เหมือนอยากจะกลับไปกับเขา
นี่คุณ แอบดูฉันกับผมคุยกันเหรอ
ผมจะแอบดูไปทำไมล่ะ มันแค่บังเอิญเห็นเฉย
งั้นฉันขอบอกคุณตรงนี้เลยนะ ว่าที่พบกับยายเกดกลับไปได้เนี่ยฉันนี่โล่งใจสุดๆเลย แล้วเวลาที่ฉันสบายใจนะ อะไรๆมันก็น่ากินไปหมดเลย คุณดูตรงนู้นสิ <coughs> คุณช่วยซื้อให้ฉันหน่อยนะ ฉันอยากกินทุกอย่างเลยอะ
BugabooInter